ไปอ่ะ สวัสดีครับ อยู่ผม นายเกล้านะครับ วันนี้เราจะมาทำ ต้มยำ ปลาดุกทอดนะครับ มาดูกันว่าเราทำไง มาดูวัตถุดิบกันเลย ก่อนอื่นก่อนมาโอเค วัตถุดิบนะครับ เราก็มี ปลาครับ รสดีซุปก้อน กะเพรากับผักชี มะนาว น้ำปลา เครื่องต้มยำครับ แล้วก็สุดท้ายเลยน้ำเปล่า มันต้องมี นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า มาอันดับแรกนะเดี๋ยวเราจะมาหั่นปลาดุกก่อน ปกติแล้วการทำต้มยำมันต้องเป็นตัว
โอ้ยไปหั่นมันหยังต้มมันเบิดทอนนั่นล่ะ มันต้องไปหั่นมันดอก
ได้ ดูจากทรงแล้วถือว่า เอาแค่หางพอแล้ว
นะ
อืม ตักแค่หางพอ
พอแล้วน้ำนั่น
อืม น้ำพอแล้วนะ โอเค น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ มี มียายมาช่วยด้วยนะฮะ ไม่งั้น ไม่งั้นคลิปจะพัง ตอนนี้เราก็ ปลาดุกเราก็เอาปลาดุกเป็นตัวเลยดีกว่า ไม่ คงไม่มีใครทำปลาดุกเป็นตัวหรอกครับ
น้ำมะขามใส่ไหม น้ำมะขามใส่ไหม
เออ ใช่ อย่าลืมน้ำมะขามด้วย เออ โอเค เดี๋ยวนะครับ
อ่านกระทะพริกยายอ่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราก็ อ่า เดี๋ยวเราลืมน้ำมะขามนะ เดี๋ยวเราน้ำมะขามด้วย นี่น้ำมะขามอยู่ในถุงนะ เดี๋ยวเราออกมาให้ชัดเจนก่อน อ่า ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ นี่น้ำมะขามอยู่ข้างนอกนี่เอง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกครับ เดี๋ยวเราเปิดแก๊สก่อน แก๊สที่ดีต้องปตทครับ ปตทก๊าซหุงต้ม นะครับ นี่ มีสองตัวเตา แต่ว่าเราเอาเตานี้แล้วกัน นี่นะครับ ขั้นตอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับ แก๊สติดแล้วครับ ใช้ไฟ นะฮะ เดี๋ยว เราจะใช้ออกซิเจนประมาณนี้นะฮะ เราก็เราก็ขนาดออกซิเจนกัน ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ออกซิเจนประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟประมาณนี้นะฮะ ได้ออกซิเจนประมาณนี้ด้วย นี่นะครับ นี่นะ เดี๋ยวตั้งน้ำเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ให้น้ำมันเดือดก่อนนะฮะ เดี๋ยวระหว่างรอน้ำมา เดี๋ยวเราใส่ไอ้ เครื่องต้มยำ นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะ อันนี้ เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเพิ่มใส่ เดี๋ยวเพิ่มใบมะกรูดนิดนึง นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวงั้นรอน้ำเดือดครับ แล้วก็ใส่ปลาดุกลงไป วิธีการหั่นมะนาวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แก้วเต็มกระปุก
เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงแค่มะนาวพอก่อน
อย่าไปเคาะเดี๋ยวมันแตก
โอเค นี่ครับ โอเค กล้องตรงมะนาวยัง โอเค
เทเทไปเทไปก็พอมันไม่ต้องไปเคาะ
อันนี้ฮะ เราต้องหั่นทั้งหมดสามซี่
โอ้มันแตกแล้วผีเข้า
เราใช้แค่สองซี่นะครับ
ตังอีกนั่นอ่ะพันกว่านะพันหกหมดเนี่ย
หั่นครึ่งหนึ่ง
พันหกนั่นน่ะ
ประมาณนี้แค่ครึ่งนี้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกอันนี้นะ เราจะเราจะลองเราจะตัดแกนแล้วเราเข้าตู้เย็นเลยกว่า
เทลงไปอย่างเดียวอย่าเคาะ
เลิกเล่นก่อนนี้โทรศัพท์อ่ะเลิกเล่นเลย เวลาทำงานบอกกี่รอบแล้ว
นะครับ
เสร็จแล้วเก็บ ให้เรียบร้อยนะอย่าให้นี่นะ
มีเม็ดก่อนแล้วก็เอาเม็ดออก นี่
หน้าดีๆด้วย
โอเคยังลูกพี่
ไม่โอเคเลย น้องไม่เดือดเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้น้ำใกล้จะเดือดแล้วนะนี่
รสเลยไม่ยายชิมดูว่ามันอร่อย
น้ำใกล้จะเดือดแล้วนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เรามีมะเขือเทศแล้วก็ใส่มะเขือเทศด้วยดีกว่า นะครับ โอเค เดี๋ยวไปหั่นมะเขือเทศก่อน แหวบ ว้าบอ่า ตอนนี้มะเขือเทศก็หั่นแล้วนะฮะ นี่อีกสามตอนนะ โอ้โห โอเค เดี๋ยวรอน้ำ ตอนนี้น้ำก็ใกล้จะเดือดแล้วนะ เฮ้ย เหมือนจะเดือดแล้วนะฮะ นี่ฮะ นี่นี่ ตอนนี้ก็ต้องใส่น้ำมะขามแล้วนะครับ นี่ฮะ
ปลามันสดอยู่แล้วไม่ต้องไปใส่ชูรสเยอะ มีรสชาติอยู่แล้ว
นะฮะ เดี๋ยวใส่น้ำมะขามลงไปในหม้อแล้วนะ เดี๋ยวใส่น้ำมะขามก่อน ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว โอเค ตอนนี้น้ำก็ใกล้จะเดือดแล้วนะฮะ ตอนที่ใส่น้ำมะขามไปในตอนนี้สีมันเป็นแบบนี้นะครับ
ห้ามโยน
มีน้ำมะขามแล้วเนี่ย ผมใส่ไปแล้วเนี่ย ผมถือกล้องไม่ไหว ผมก็เลยต้องวางกล้องก่อน ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้ก็
แกะเอาแต่เนื้อไว้ให้ยาย
เดือดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราใส่น้ำปลา นี่พอแล้วครับ นะครับ นี่นะ แล้วก็ อ่ามะเขือเทศ ครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอมันสุกก่อน ต้องเผยอฝาไว้นะครับ ไม่งั้นนี่ มันจะล้นนะครับ โอเค ในส่วนของรสดีซุปก้อนนะ เดี๋ยวเราจะ
มันมีกี่ก้อนละห่อนั่นนะฮะ
เอา ไว้ประมาณหนึ่ง มันมีสี่ก้อนนะฮะนี่ มีสี่ก้อน
โอ้ยใส่ก้อนเดียวก็พอแล้วลูก
ใส่ก้อนเดียว
ใส่หลายหลาย
ใส่ก้อนเดียวพอนะครับ เดี๋ยวเรา
พอพอพอ
แกะก่อน วืบ
ที่จริงไม่ต้องใส่มันก็อร่อย
วืบ นี่ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ได้รสดีซุปก้อนแล้ว ตอนนี้นะมันร้อนนะ มันมันร้อน กะว่าจะใส่ไว้ได้เลย นี่ฮะ
หัวไหนเนี่ยระวังนะมันไม่สุกนะลูก
ใส่เข้าไปเลย
ก็ยังเลือดแดงอยู่เลยเนี่ย
นี่นะ พอเยอะฝานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวรอให้ซุปก้อนละลายแล้วเราก็ใส่ปลา ตอนนี้นะครับผม ตอนนี้มันจืด เดี๋ยวเราใส่มันน้ำปลาเพิ่ม นี่ครับ เดี๋ยวใส่น้ำปลาเพิ่ม แล้วคน เดี๋ยวให้ก่อนให้เข้ากับซุปก้อนที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่ก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะลองชิมอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้นะครับ มันก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันเหมือนจะจืดไปนะ เดี๋ยวเราใส่เพิ่มนิดนึง เออใช่ เรา เราใส่น้ำปลาอย่างเดียวไม่ได้ครับ งั้นมันจะ มันจะเหม็นกลิ่นคาวปลาครับ เรามีเกลือด้วยนะนี่ เรามีเกลือ เดี๋ยวใส่เกลือ ใส่เกลือไปแล้วนะครับ เมื่อกี้กล้องไม่ตรงนะ เพราะว่า อัดถ่ายอ่ะ เดี๋ยวเราเราให้น้ำเดือดกัน ใส่เกลือไปแล้วตอนนี้ เกลือไปใส่ไว้ประมาณหนึ่งนะครับ ใส่ประมาณหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับ นี่นะ พออย่างก็มาแล้ว จากนั้นเราก็ใส่ปลาลงไป นี่นะ ปลานะ ทั้งใส่ทั้งตัวเลยนี่นะ ตอนนี้เราก็ใส่ปลาไว้แล้ว เดี๋ยวเรา รอให้ปลาสุกก่อน แล้วลองมาชิมอีกรอบหนึ่งแล้วก็แล้วก็บีบแล้วก็บีบมะนาวแล้วก็ชิมอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่การบีบมะนาวป้าป้อมบอกว่า บีบ ถ้าเราบีบใส่ระหว่างที่ตั้งเตาอยู่มันจะขมนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ผักลงไปแล้วนะครับ นี่นะ เมื่อกี้ผมลืมอัดคลิปนะ นี่ใส่ผักไปละ ใส่หมดถุงนะครับ เดี๋ยวชิมก่อน ต้องใส่พริกป่นเพิ่มนะ ตอนนี้นะเราก็จะบีบมะนาวสองซี่เข้าไปนะครับ อืม แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปบีบมะนาวข้างนอก เพราะงั้นนี่ป้าป้อมเดี๋ยวเดี๋ยวจะขมนะ เราต้องมาบีบมะนาวข้างนอกนะ ไม่งั้นนี่ป้าป้อมบอกกับผมไว้ว่า บอกในคลิปนะ ถ้าเราบีบมะนาวระหว่างที่ตั้งเตาแก๊สอยู่มันจะขมนะครับ เดี๋ยวเราบีบมะนาวข้างนอกเตาหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะ อืม อืม เอาให้หมดนะครับ เอาให้หมดเนื้อนะ ไอ้ ตอนนี้นะครับ
หอมฟุ้งเลยอ่ะ
มะนาวมันลื่นนะครับ โอเค น้ำหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรา ไปกันนะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราต้องใส่
ล้างยังองุ่นล้างยัง
พริกป่นเพิ่มนะครับ ใส่พริกป่นเพิ่มเลยดีกว่า
ล้างก่อน
เดี๋ยวไปเอาพริกป่นก่อน
เอาแช่น้ำเกลือก่อนอย่าไปกินอย่างไม่ทันได้ล้างหรอกนั่นน่ะ
ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้เราเดี๋ยวเอาพริกป่นใส่นะ ตอนนี้พริกป่นนะ เดี๋ยวใส่เลยดีกว่า
ได้ยินบ่
ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวชิมกัน
ปาด หางบักใหญ่หนึ่ง
อร่อยมาก
ดิ
อร่อยจริง เดี๋ยวให้
สุดยอดเลย
เชฟเก่า
วิทายมืดแท้
เชฟเก่าลองชิม
หืม
นี่นะ
สุดยอด
สุดยอดแล้วนะฮะ
เอาเก็บเก็บเก็บน้ำบักขามไว้เอาหนังยางมัด
เดี๋ยวไปเก็บ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาชิม
เอาเอามอง
เดี๋ยวไปกินคั่วข้าวกันดีกว่าไป
อะไรมานี่เอาฝาหมอไป
และนี่คือต้มยำปลาดุกทอดนะฮะ เดี๋ยวเรากินคั่วข้าวเลยดีกว่า นี่นะ ตอนนี้คือเราได้ตักใส่จานแล้วนะ เดี๋ยวเรากินคั่วข้าวกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้กล้องออกจะพอดีป่ะ โอเค กล้องพอดีอยู่ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็จะมา กินแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันตัดกล้อง ไม่รู้กล้องมันตัดป่ะนะ กล้องไม่ตัดนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มา กินข้าวเลยดีกว่า เดี๋ยวเรา กิน โอ้ นี่ครับ กินคู่กับข้าวไม่รู้มันจะอร่อยป่ะ อันนี้เป็นข้าวข้าวเขาให้นะครับ เห็นนะ อร่อย ชัดเจน เนื้อรสชาติของต้มยำนี่เค็มเปรี้ยวกำลังดี พอกินกับข้าวมันเข้ากันเลย เออเดี๋ยวเรากินคู่กับไอ้นี่ กับเนื้อปลา เนื้อปลา เนื้อปลาดุกทอดที่เราเคยทำ ที่เรา นี่นะ โอ้ย
เนียนจัดขอบอกเลย ดูดิ ขนาดอยู่สองคนนะเนี่ย
นี่นะครับ มันเล่นเกมนี้อยู่นะ ที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้นี้นะครับ โอเคนะ ตอนนี้เราก็มากินกันข้าวกันนะครับ นี่นะ เอ้า ข้าวกระเด็นซะงั้น นึกว่ามันร้อนนะ นี่มันเย็นแล้วนะ แต่ข้าวกระเด็น
เฮ้ย เฮ้ยยังเนียน
อย่างเนียนก็คือเกมนะครับ เป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเกมเกี่ยวกับเงือกเงือกอะมั้ง อืม เนื้อปลาดุกกรอบ
เฮ้ย
ไม่กรอบ
ยัง
มันนุ่มๆ
อยู่คนแรกเลยคนคนแรกเลยคนแรกดูดิอยู่คนเดียวเอง
จริงๆอ่ะไม่มีใครเอาไอ้ของทอดมากินหรอกนะ แต่เสียงดังๆนั่นมาจากพวกเขานะครับ พวกน้องๆผมเอง พวกมึงอย่าเข้าใจผิดกันนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวกัน
ห้าสิบวิ
เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับผัดปลาดุกทอดของผมนะ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และกดติดตาม Facebook ผมด้วยนะฮะ แล้วก็ YouTube ด้วย เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ให้ดูโชว์